ผมได้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณดูมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ please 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 โอ้โหแล้วรอบนี้มาพร้อมแคปเลฟด้วยอ่ะ เฮ้ยขอเล่น ขอร้องขอร้องขอร้อง ไม่เคยเล่น เออเออเยอะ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 ตรงนี้เยอะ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  ตรงนี้แค่สองคนอย่านะ ได้เล่นแล้วเฮ้ยโอเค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  อ่าผมเล่นอาลีได้ Spell Weaver K D A โอเคสวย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 ครับสวยครับสวยครับ มีอะไรมั่งเนี่ย True Damage Jazz Country K D A Superfan Rapid Rapid Superfan Guardian K D A Guardian Hyper Pop Big Shot Mocher Sentinel Spell Weaver Bruiser Mocher แปดบิต Dazzler Big Shot เดี๋ยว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  อันนี้ใครอันนี้ใคร อ่าเราเล่นได้นะเราเล่นเพื่อเก็บตังค์ไปเรื่อยๆได้แล้วเดี๋ยวตอน late ผมไปเปลี่ยน
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะพร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เราเล่นได้เราเล่นได้เราเล่นได้ นี่แต่ว่าผมว่า Dummy ผมแจ๋วนะ Dummy ผมแจ๋วมากเลยนะแบบคุณคิดดูผมได้ อาลีอ่ะมาเป็น K D A หรือ Spell Weave อ่ะย่าตึงศาสตร์ คือผมผมเล่นอะไรก็ได้อ่ะคือผมไม่อยากพูดคำนี้นะว่าผมเล่นอะไรก็ได้แต่ headliner ต้องเป็นตัวอะไรครับ ผม ผมเล่นอะไรก็ได้สองอันเนี้ยแต่ headliner ต้องเป็นใครครับ headliner ต้องเป็นคนนั้นคนเดียวคนนั้นคนเดียวมีแค่คนนั้นคนเดียวห้ามห้ามเป็นคนอื่นเด็ดขาด เกมล็อกให้เราแล้วตอนนี้ คนคนนั้น จะมาเติมเต็มฉันหรือไม่ เอ เอฟ เค เราเราไม่น่า เอ เอฟ เค อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเราหยิบ Heartsteel มาแต่ว่าเราไม่ติด Heartsteel ไม่คุ้มนะครับอ่าอันกลางน่าสนใจนะครับได้รับสองทองเมื่อไรก็ตามที่คุณหยุดชนะหรือแพ้ต่อเนื่องเพราะว่าผมชอบผมชอบสลับไปมาตลอดเลย กลางน่าสนใจ โอ้โหแค่แล้วได้ Heartsteel อืม อืม อันนี้มันต้องสลับใช่ไหมได้รับสองทองเมื่อไรก็ตามที่คุณหยุดการชนะหรือแพ้ต่อเนื่องเฮ้ยแล้วต่อเนื่องอ่ะต่อเนื่องมันนับสองหรือสี่อ่ะนี่ค่อนข้างจะชิบหายละ มันมีมันมีคน Dummy K D A แค่คนเดียวมั้ง ที่เหมือนกับผมอ่ะ ก็คนนี้แหละ มีคนนี้เองนี่หว่า Dummy K D A ค่อนข้างเยอะนะครับ please เกมฉันไม่ขออะไรมากเวลแปด Headliner อาลีเกมจบ ซื้อ ฮะ ฮะทำไมได้ฮะได้เลยเหรอ ได้รับสองทองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดการชนะหรือแพ้ต่อเนื่องก็คือรอบหน้าผมต้องชนะแล้วผมก็จะได้เลยอะหรอไอ้ที่ผมไม่เคยหยิบอันนี้มาวะ Switching Gear ถ้าสลับคือได้เลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้ให้สลับใช่ไหมยิ่งยิ่งเราแบบสลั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 บฟันปลาไปเรื่อยๆก็คือโหดใช่ไหมสมมติตาเนี้ยชนะตาเนี้ยชนะก็จะได้สองบาทแต่ถ้าตานี้แพ้ตาหน้าชนะก็ได้สองบาทโอเคโอเคก็คือต้องพยายามสลับฟันปลาไปเรื่อยๆชนะแพ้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 ดูเล่นยากอยู่นะ <laughs> ไม่แต่มันแต่มันตลกตรงที่ว่ารอบรอบแรกเมื่อกี้ผมได้เลยอะแบบเลยอะ เฮ้ย อันนี้ค่อนข้างแย่ปะ อันนี้ถ้าได้ถ้าได้ ถ้าได้แปดบิตบวกกับลาพิษอะโหดนะ แปดบิตกับบิ๊กช็อตมันไปชนกับแค่คอกิ ก็นี่ไงเล่นเอสเรียวปะเล่นเอสเรียวแปลงแปดบิตต้องเล่นแบบ แพ้ชนะอะไรอะ แล้วก็ drop board เล่นไงดูยากจังก็จริง ถ้ามีตะหลิวผมหยิบทำ K D ได้นะครับ โอ้ โอ้โอ โอ้โอ <laughs> ตอนนี้ผม K D A สิบได้แล้วใช่ไหมขอแค่ขอแค่ได้ Headliner K D A ใช่ปะนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าแปลงสายเป็นสิบผม K D A สิบได้แล้วครับ ตอนนี้ผมสิบได้แล้วสิบได้แล้วขอแค่ Headline เป็น K D A แค่นั้นจบ just a fucking like that โอ้ไฟไม่แย่ไฟไม่แย่ใช่ไหมตอนนี้ผม K D A สิบได้แล้วใช่ปะถ้าผมนับไม่ผิดนะแค่ไหนนับจากรูปใช่ปะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าก็คือรูปมีเก้าตัวแล้วก็ Headliner K D A บวกหนึ่งก็กลายเป็นสิบ ถ้าสิบ สิบเล่นกี่ตัวเก้าก็เล่นแค่เก้าตัวจบเวลเก้าได้นี่หว่าโอเคเราจบเวลเก้าได้ครับ แค่พยายามซื้อ K D A ทุกตัว ผมต้องซื้อ K D A ทุกตัวไว้ เรามี เรามีอิเวลีนแล้ว เราขาดไพศาเซราฟีนโอเค K D A สิบ is coming boy ขอแค่อาลีเล่นเป็น <laughs> อาลีหรืออากาลีก็ได้มาเป็น K D A อ่ะ ขอแค่เล่นเป็น รับรางวัล เก็บตังค์ไปเราเราเลเวลแปดหรือเราเลเวลอะไรวะคนดูเราต้องเลเวลอะไรหนึ่งสองสามสี่ผมไม่นับ dummy ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า dummy เป็นสิบเออว่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเฮ้ยผมเวลแปดก็ได้แล้วนี่ว่ะ เวลแปดก็ได้แล้วนี่ใช่ปะ เชี่ย โคตรโกง <laughs> เวลแปดก็ได้แล้วครับ ขอแค่ขอแค่ใครก็ได้บวกเป็น K D A อะ ใครก็ได้บวกหนึ่ง K D A ให้เราแค่นั้นเอง โคตรตึงโคตรวัยรุ่น ดีครับได้เล่นประตูนี้ดีใช่ครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่น จะแตกก่อนหรือเปล่าประเด็น <laughs> ประเด็นคือจะแตกก่อนหรือเปล่า ผมเพิ่งมา Dummy ดีจังเออ Dummy โหดอยู่นะ K D A บวก spell ก็โหดแล้วอันกลางเอาออกกลางไม่นับเอ็ดหลอดกระจอกเกิน โอ้ เนโกะ โอเคเรเลียสอง อืมลง super fan ลงไปคาเซนเต้มี item เอ่อเรามีแต่ item tank อ่ะ ก็น่าจะต้องวอร์ม็อกไปเลยป่ะ ดีสุด ไอ้แค่ผมมีแต่ item tank ฮัลโหล วอร์ม็อกกากอยเนี่ยกูเล่น <laughs> กูเล่นลิเลียนแล้วแล้วนะ โหลเกม ชนะไปหกละ econ ค่อนข้างดีครับ econ ค่อนข้างดี แม้ว่าเลือดจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เรายังไม่ได้ใช้ augment นี้เลยอะใช้ไปแค่รอบเดียว ต้องพลิกกลับมาชนะสัก turn หนึ่งน่าจะได้อีกสองบาท ไม่ค่อยดีเลยอันนี้ ผมเพิ่งผมเพิ่งเคยหยิบมานะ เล่นยากอะชนะสลับแพ้เล่นยากเกิน ตานี้แต่ตานี้เหมือนจะชนะนะ เข้า phase เอิร์ฟแล้ว ไอ้ที่นี่ slam item ทำไมเนี่ย เฮ้ย เข้า phase เอิร์ฟแล้วมึงจะมา slam อะไรใส่กู นี่แน่โอเคได้แล้วสองบาท Blank Slate no ป่ะ พอ Blank Slate มันจะขายตัว K D A เราอะไม่เอาอะครับ เอ่อกัมเบิลก็ไม่เอาคาวการ์ดได้อะคาวการ์ดเอลหกละ อ่า ผมเล่นอีกสองรอบนะครับสำหรับเจ้าเจ้าฮาร์สติลเติม K D ห้าลงไป จริงๆคาวการ์ดอยากให้อยู่ที่คาเซนเต้อะหมอนี้ก็ได้ ประมาณนี้ econ เราค่อนข้างดีนะครับ เออ ของแทงแน่นมากอะคาวของแทงตอนนี้ครบสามชิ้นแล้วนะครับวอร์ม็อกอาร์เมอร์คาวการ์ดแล้วก็กากอย แล้วเราจะแปลงใครเป็น K D เราแปลงใครก็ได้คนหนึ่งใช่ไหม จริงๆ K D ก็มีแท้งอย่างพวก อ๋อ แปลง Echo ไง แปลง Echo เป็น K D ได้ เราจะได้พวก Spellweaver มาเพิ่ม เพราะ K D K D ในตี้ K D A มี Spellweave แค่สอง มีแค่อาลีกับเซราฟีน ฮะ เดี๋ยวก่อนนะวะฮะ แปลกแปลกแปลกปะแปลกแปลกปะพวกคุณว่ามันมันมันมีอะไรแปลกๆปะแปลกแปลกปะโหลคุยกูดิ แปลกแปลกปะอะไรอะเวลเวลห้านะครับ เวลห้าเก่งเกินพี่ชายพี่ชายเก่งเกิน เราต้องลงไปหา item ให้อาลีอะบูบับอะต้องหยิบน้ำตาบูบับกันเบดอะไรก็ได้ ขอบูบับก่อน item tank ผมเยอะเกิน โอ้ยยี่นี่ตาคันที่อิ่มๆเลยนะ ตาคันที่อิ่มๆเลยนะพี่ชายเยอะกันที่ห้าอิ่มเลยนะ เวลหกซามิล่าสากสี่ตัวน้ำตา มีตะหลิวอีกอะตะหลิวไม่นะ เราเคเดเราครบแล้วอะเราต้องการของอะผมไปหมุนดูก่อนมีใครเล่นอะไรบ้าง อันนี้ซุปเปอร์แฟนบวกหนึ่งตาเคเดเหมือนจะมีสามคนนะเนี่ยคนที่สองรวมเราก็คือสามคนอะหมายถึงว่า Dummy ที่เป็น K D A อะเฮ้ยผมเมื่อกี้ผมได้อาคาริ สวยครับ สวยอย่างเลยครับ อืม เวกเนาะ อย่างนี้ไปก่อน อ่า อันนี้ถ้าเกิดสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือแต่สี่มันช้าไปแล้วใช่ไหม อืม จริงๆผมอยาก drop ไอ้นี่ไปเลยด้วยซ้ำ ไอ้ Heartsteel อะ เพื่อเผื่อเราเจอสามบาท เผื่อเราเจอเนโกะ superfan เอ้ยเนโกะ K D A อะไรเงี้ย คือผมต้องผมต้องซื้อ K D A เท่านั้นใช่ไหมไอ้เชย คือมันมันจะแย่ตรงไหนรู้ปะมันจะแย่ตรงถ้าอาลีแม่งมาเป็นเป็น spell weave อะ แต่มันก็ต้องเล่นไปก่อนนะสมมติสมมติถ้ามันมาจริงๆอะ แต่มันจะ perfect เลยถ้ามันมาเป็น K D A อะเกมก็จะจบด้วยความรวดเร็ว โอเคเรากลับมาชนะเราจะได้ตังค์สองบาทจาก augment นะครับ ยังไงสองบาทผมครับ หกสิบเก้าลบสี่สิบแปดหกสิบเก้าถ้าผมขึ้นเวลเลยผมเหลือยี่สิบเอ็ดบาทแล้วผมเก็บสอง turn อ่าเซราฟีนมา ผมขออนุญาตขึ้นเลเวลนะครับ แล้วผมขาย อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ทุกคนอยากเห็นใคร K D A นะ นี่ อยากเห็นกันใช่ไหมกากัด K D A เอาไปเลย เอาไปเลย กากรุสุ K D A บึ spell เราสี่ spell เราสี่ถ้าเราซื้ออาลี spell เป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้า spell เก้ามันก็ต้องเล่นแอนนี่เล่นโซน่า K D A สิบดูดูภาพที่ง่ายกว่า คุณลองคุณลองคำนวณจากบอร์ดผมดีๆดิ K D A สิบภาพง่ายกว่านะครับ ถ้าจะเล่น spell เก้าเราต้องไปหาแอนนี่ด้วยนะ แอนนี่ไม่พอต้องหาโซน่าด้วยนะ spell สิบง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่ขออภัย K D A สิบง่ายกว่าเยอะเลยนะ ไม่มีตัวห้าบาท รอบหน้า headline เฮ้ยแต่แอนนี่มาให้เว้ย headline please เรามีบูบับ headline please headline please อันนี้อะไรอะ Sentinel please please ไม่ใช่ execute execute เล่นไม่ได้ต้องเป็น K D A please เลิกทำร้ายกูได้ปะไอ้เหี้ยเกมซามิล่าสาม สี่หนึ่ง เก่งกันชิบหาย ลูลู spell มา เลิกทำร้ายได้เปล่าไอ้เหี้ยขึ้นเวลแปดมาแล้ว เล่นเก่งๆเหมือนคนอื่นได้ไหม เกลียดดวงตัวเองว่า อ่าอย่างน้อยข้อดีคือเราเราจะเอไปเจออากาลีแล้วรอบหนึ่ง ถ้าอากาลีมาอีกรอบก็การันตี เค ดี ให้เรา จะตายแล้วเฮียไอ้สัส ทอน stat เชื่อผมต้อง take เนโก K D A อะ แล้วผมต้องหาหาอาลีเองอะเจ็ด ไคสะก็ยังไม่มีไคสะก็ยังไม่มี อืมแต่ตอนนี้เจ็ดแล้วใช่ไหมนี้ ใช่ไหมเดี๋ยวของแท้งวะ บูบัฟใส่ใครไปก่อนใส่เวกไปก่อนธนูใส่ นี่อ่าสเปลสเปลห้าได้ อย่างนี้ดีกว่า สเปลห้าแล้วฝากแอนนี่ไปก่อน ผมเหลือเจอไคสะกับอาลิ แค่นั้น ดาวเดียวก็ได้ K D สิบมันน่าจะชนะให้ผมได้อยู่นะ นี่ก็เอ็กโคไม่โผล่เลย จริงๆอยากเล่นเอ็กโค มันกากัด K D A ไปก่อน โอเคเราชนะได้ตังค์สองบาท ไคสะอาลิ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  เร็ว please
Careful, it packs a wallop. Okay.
โอ้ย ดิโก้เฮียอะไร
Finally, let's do this.
อาลีมาแล้วไอ้เฮียขาดไคสะ
Hear my song and dance in the moonlight.
ขาดไคสะครับแปดแล้วอีฟลินอยู่นี่เก้า หมาตัวเบลเลอร์ ดูดิคุณคุณดูดูผมเจอเล่นผมเจอเวียดนาม สี่ หนึ่งซามิล่าสามดาวมีตังห้าสิบบาทคืออะไรไม่แต่ตอนเขาสามดาวเขามีสิบบาทมั้งเหมือนเขาออินแล้วก็เจอ เขามีสิบบาทแต่เขาเอาเงินคืนมากลายเป็นห้าสิบแล้ว นี่เกือบชนะนะเนี่ย อุ้ยเกือบชนะนะเนี่ยถ้า K D สิบชนะนะครับ หุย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 มีภาพนะครับมีภาพนะครับ มีภาพนะครับ ตะหลิวไม่ได้ธนูธนู red buff ไม่ใช่แม่งจะตายหากันหมดเลยสัส ธนูไปแล้วอ่าอาลีอีกตัวได้ยา โอเคได้แล้วอุ้ยผมรู้แล้วทำไมไม่หยิบประตูนี้กันคุณดูประตูนี้ดิแม่งระเบิดระเบ้อไอ้อาลีสเปลวีฟคาทัสไลเว่น เอ่อดิสโก้อันนี้เลี้ยวไปดิสโก้แล้ว เค ดี ยังอยู่ที่เราอยู่อะผมรู้แล้วทำไมไม่หยิบประตูนี้กันแม่งระเบิดเร็วจริง
Come on, you. Let's dance.
เชื่อใครสาตัวเดียวไม่ไปไหนอะ นี่กูไม่เคยต้องการมึงขนาดนี้มาก่อนใครสา please
My fans, I think.
กูไม่เคยต้องการมึงขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเฮ้ย อันนี้คือผมเก็บเนโกะไว้เผื่อผมเจอ headline สี่บาทใหม่นะผมจะได้ขายเนโกะทิ้ง เผื่อผมเจอแบบ อาคาลี K D A อะไรเงี้ยผมจะได้ขายเนโกะทิ้งไว้ ก็เลยเก็บเนโกะไว้ ที่กูไม่เคยต้องการมึงขนาดนี้มาก่อน เฮ้ย เอ็กโค โคเก่งกว่า เชี่ยไหนใครสาผมมา เธอหน้ายังไม่ตายอ่ะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ทำไมกูถึงหาใครสาไม่เจอไอ้ที่ผมไม่เข้าใจ นี่มันคืออะไรอ่ะ เชี่ยอะไรวะ ผมโดนนากาลิปาดหลังล้มหมดเลย นี่กูโดนอากาลิที่มีแค่เชนเวสปาดหลังโอเคชนะอยู่ตัวละครเราเยอะ มีแค่เชนเวสที่แม่งปาดหลังกูหายหมดเลยปุ๊บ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  เนี่ยเหลือแค่มึงอะเพื่อน เฮ้ยมันเหลือแค่มึงอะพอมึงมาใช่ไหมมึงมาปุ๊บ drop ใครวะ drop drop เคนเนน drop ลูลูจบแล้ว ไอ้เหี้ยมันจบแล้ว just just อ่ะมึงอ่ะมึงมึงและมึงและมึงอ่ะ K D A fucking สิบอ่ะ บวย ได้กันเบส เอ่อเลดบัฟ มาแล้วมาแล้วใครสามมาแล้ว
I just might stay.
ปึ๊บ ปึ๊บเออไอ้เหี้ย แค่แค่นั้นนี่ไอ้สัตว์ กว่าจะมาขออาลีสองดาว
I like. I just might stay.
โอ้โหเหี้ยมาทีมาสองดาวเลยก็ดีก็ดีก็ดี ก็ดีก็ดีก็ดี เหลืออาลีสองดาว มาแล้ว K D สิบคนดู โบนัสพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกอย่าง สี่สิบ มาเก่งทุกคน อากาลีเรามี red buff อาลีเรามี blue buff กันเบส regen เลือดเออเออเออเชี่ยแม่งคนละภาพเลยสัตว์มา เชี่ยเอ้ยกว่าจะได้ ตามจะไหล สัตว์ด่านห้าหนึ่งกูเพิ่งเจอใครสัตว์ อ่าเวลเก้าลง spell คุ้มสุดใช่ไหมครับลงเคนเนนไปก็ไม่คุ้มอ่ะมันได้แค่ super fan ใช่ไหมถ้าถามผมเฮ้ยหรือเราลงเคนเนนแบบนี้วะ หรือผมลงเคนเนนแบบนี้ คุ้มกว่าปะ เนี่ย เพราะว่าได้ super fan ด้วยแล้ว spell มันสามอยู่แล้วอ่ะผมว่าอย่างนี้น่าจะแล้วเราเราแปลงใครเป็น K D A ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า แปลงเคนเนนเป็น K D A แล้วก็วอร์ม็อก วอร์ม็อกเคนเนนปะไม่วอร์ม็อกเอ่อวอร์ม็อกนี้แล้วกัน อย่างนี้ดีกว่าได้ super fan ด้วย ได้ super fan ได้ guardian เพิ่ม เวลเก้าเปิดบิงเอ็กโคเออผมจะตายแล้วไง ผมจะตายแล้วไงไปโลหาเอ็กโคอีก อยากแบบ spike นะตอนนี้เลยอ่ะก็ลงเคนเนนไปคุ้มสุด คันทรีหรอ คันทรีหรอ หืม คันทรีหรอ คันทรีหรอน้องน้องคันทรีหรอ ม้าสามดาวก็ไม่ได้จะไหว K D A สิบพี่หรือเปล่า ม้าสามดาวของน้องอ่ะก็ไม่ได้ไหว K D A สิบพี่นะไปดี K D A พี่มันสิบอ่ะดิน้องอันนี้ spell ห้า ดิสโก้ โมเชอร์แล้วก็คันที่เจ็ดเชื่อคนละภาพไปสัตว์ K D A สิบอ่ะผมพูดแค่เนี้ย K D A สิบกับเจ็ดนี่คนละภาพคุณดู damage คุณดูคุณดู damage อาลีดาวเดียวดีกว่า <laughs> คุณดู damage อาลีดาวเดียวดีกว่า หกพัน อากาลิ แปดพัน บรึบ ไป ลูกบอลรัวๆลูกบอลรัวๆ auto ลูกบอล auto ลูกบอลเซตไม่ต้องเข้ามา ไอ้ที่นี่เลือดไม่ลดเลยเนโก <laughs> เอามึงปิดเนโกกูได้อะมึงปิดเนโกกูได้อะอะอะเออเออเออมาดิ อันนี้จริงก็ปิดเนโกกูได้ เรียบร้อยครับ top four ครับทุกคน เอ่อตาซูเปอร์แฟน เหรอไม่ปะ มีตา K D A อีกอัน อ่าผมเห็นภาพอยู่ผมเห็นภาพอยู่ผมว่าตา K D A ให้ลูลูนะครับกลายเป็น spell ห้าเอ้ย spell สี่ spell สี่แล้วก็ขึ้นเลเวลเป็น spell สิบ เอ้ยไม่ใช่สิบขออภัย เป็น spell ห้า นี่ ผมอยาก spell ห้าเพราะว่าอีฟลีนมันกากอีฟลีนมันกากเฮ้ยไอ้นี่อะไรอ่ะสามสี่หกเจ็ดแปดอ๋อมันขาดป๊อปปี้ตัวเดียวนี่หว่าปล่อยมันทำไป รอ top four แล้วปล่อยแม่งทำไปเขียดโลดักแล้วไอ้เหี้ยกูอยากขึ้นเก้า Let's go Let's go K D A สิบ spell สี่ Let's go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  <laughs> นี่ปิดบอร์ดไวมาก ปิดบอร์ดไวโคตร ยี่ตีป๊อปปี้ยังอยู่อ่ะป๊อปปี้บางรายการสามดาว แต่พินสอง ผมรอขึ้นเก้าอ่ะผมเจอคันที่โอ้คันที่สบาย เออก่อนสามไหมอ่ะก่อนยังไม่สามสบาย สบายบือสะดือโบผมบอกเลยเจอคันที่ผมสบายบือสะดือโบ อากาลิโคตรแรงแรงดิคุณดูดูอากาลิไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอาลีแรงกว่าอีก <laughs> ไม่หรอกมัน ถ้าถ้ายื้อนานๆนะยื้อนานๆอากาลิจะแรงกว่าแต่ถ้าแบบแป๊บเดียวจะเป็นอาลีไปเลยอาลี K D A สิบ
โยกหน้ามาเป็น member
ตี Dummy ก่อน Dummy แต่ใครยกหน้าแบบแบบนึงนะครับขอฟินฟินกับเอาแล้วเทรดฮุกมาไม่โดนอาลีด้วยปึ๊บหายปึ๊บหายปึ๊บม้าสามดาวเหรอหืมม้า ม้าสามดาวเหรอ ม้าสามดาวหรอน้อง ม้าสามดาวหรอ โอเคเวลเอ่อรอบหน้าขึ้นเลเวลเก้านะครับเติม Echo นะ Echo จะได้ True Damage แล้วก็ได้ Spell ห้าด้วยแรงกว่าเดิมเหมือนกัน Spell ห้าม้าสามดาวอ่ะน้องพี่ต่อให้อาลีพี่ดาวเดียวเลย นี่พี่ต่อให้อยู่นะเนี่ยน้อง
Youth and skill
เอ่ออากาลิเจาะเกาะ ปะ
every time.
ดู make sense สุดอะไม่ก็ Ionic Spark แต่ผมว่า make เอ่อผมว่า Ionic ว่ะ อุ้ย มาเป็น spell แต่ว่าเราไม่มีเราไม่มีเนโกะนะเราไม่มีเนเพราะผมขายเนโกะไปแล้วก็ซื้อไม่ได้ ก็ลงแบบนี้ แล้วก็โลอาลีสองดาว
I like it here. I just might stay.
เจอแต่อากาลิไอ้สัส โอ้ป๊อปปี้มันสามดาวแล้วคนดู <laughs> ชิบหายละ เราเจอป๊อปปี้สามดาว ผมมีโอกาสแพ้เลยนะเนี่ยเจอป๊อปปี้สามอะ แต่เรามีตัด heal จากอากาลิอะ ที่ละอาลีไม่สองด้วย เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาหน่อย K D สิบเอาให้ K D สิบเอาให้มาตัด heal ตัด heal ตัด heal จาก red buff หนึ่งอันหนึ่งเดียวชามเฮกยังไงลุยเร็วๆเดโกยืนยืนต่อริวมาดิมาดิสามดาวหรอขอญาต ขอญาต ขอญาต สามดาวหรอ ขอญาตเลยละกัน อันนี้แปะเปิดบิงนะครับ เชี่ยสามดาวหรอไอ้ศาสตร์ อันนี้เฮคาริมสามดาวอีกนะครับอีกรอบเจออีกรอบ น่าจะ อันนี้ตี้ผมต้องไปดูว่าคันทรี่หรือหรือป๊อปปี้ใครชนะ โอเคเราชนะทุกคน ป๊อปปี้เหมือนจะแตกนะป๊อปปี้อ่ะ ผมว่าป๊อปปี้แตกนะดูทรงละ <laughs> ดูจากทรงละ เฮ้ยแต่แต่แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อนนะ จะไม่สองดาวให้กูจริงใช่ไหม คือ ก็รู้แหละว่าเก่ง ก็รู้ก็รู้ว่า K D สิบมันเก่งแต่จะไม่สองดาวจริงๆให้กูใช่ไหม ฮะคือก็รู้อยากโชว์รู้ชอบรู้ว่าอยากโชว์แต่แบบ ไม่ไม่ไม่สองดาวให้กูจริงเหรอ มึงมึงจะไม่สองดาวให้กูจริงเหรอกูเล่นจนเหลือสองคนเนี่ยเฮ้ย กูเล่นจนเหลือสองคนเนี่ย ไอ้สัส มึงไม่คิดจะอัปเกรดดาวให้กูหน่อยเหรอ ไอ้ชิบหาย เอ่อเฮคาริมโดนอาลีชามรัวๆแล้วนะครับเนี่ยลูกแก้วลูกแก้วเรียบร้อยเฮคาริมแตก เฮ้ยแต่ในโกผมตายแต่ผมเหลืออาลีกับอากาลิอาลีกับอากาลิเอาให้อาลีกับอากาลิเอาให้ครับพี่ชาย คนดูสองดาวแล้วครับ สองดาวแล้วครับ กูต้องดีใจไหมอ่ะ กูกูต้องดีใจไหม
Long behind me.
ว้าว ว้าวอาลีสองดาวแล้วครับ เย่เย่เย่ ว้าวว้าวโอ้โห ว้าว เหนื่อยเลยขนาดนี้ เอาไปสองดาว ผมไม่ใส่ Adaptive เพราะว่า mana มันเร็วอยู่แล้วนะครับ Adaptive ใส่ไปมันก็ mana มัน over อะ over mana ไปใส่ตัวอื่นดีกว่า เอาไป เอาไป ไป ไป ตุ๊ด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  K D สิบเอาให้เลย สองดาวมาจากวงล้อก็สองตัวแล้วนะครับ ถือว่าหมิ่นนะครับถือว่าหมิ่นไอ้เหี้ยผมไม่มี ผมไม่ได้เนี่ยมันมันลงโทษผมแล้วผมไม่ได้เก็บเนโกะ K D A ไว้ ผมซื้อไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ นอกจากซื้อไม่ได้กูขอด่าหน่อย ตอนกู roll เวลแปดอะทำไมไม่เสลอมาตอนเวลแปดที่กูต้องการมึงอะแล้ว K D A สิบไปไวอะทำไม มันมันเป็นทำไม คือกลัวไม่คอนเทนต์ กลัวคนดูไม่ลุ้นหรือกลัวกูเก่งเกินไป มึงมึงเป็นอะไร ทำไมตอนเวลแปด roll ไม่มา กูต้องหนีมานั่งเล่นเนโกะโง่ๆเนี่ยเนโกะเอ้ยเชี่ยอาลีผมตายขอดูอาลีผมตายเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแต่อากาลิยังอยู่ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่อาลียังอยู่ที่หนึ่งครับคนดูครับเนโกะครับ เนโกะครับ ไอ้เหี้ยให้ให้กูเล่นลำบากตลอดโดนม้าวิ่งผ่านจนตายครับให้ให้กูเล่นลำบากตลอดคุณคุณคิดดูเกมนี้มันลำบากมากเลยนะเว้ย ผมใช้คำว่าลำบากมากเลยนะเว้ยคุณลองคุณลองเป็นไปนั่งดูแบบ Challenger Master อะ ดวงระดับพวกนั้นนะเจออากาลิหรือไม่ก็อาลิ K D A แม่ง K D A สิบจบตั้งแต่ สี่สองแล้ว แม่งแม่งชนะตั้งแต่สี่สองแล้ว กูต้องมานั่งเล่นอะไรกูต้องมานั่งเล่นเนโกะ K D A กูต้องมานั่ง roll อากาลิสองดาวกูต้องมานั่ง roll อาลิสองดาว โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อยแล้วตอนเลเวลแปดได้ K D A เนโกะกูต้อง roll หาใครสะ ไอ้เหี้ย เหนื่อยกว่านั้นคือกูต้อง roll หาใครสะ เหนื่อยกว่าการเจอ headliner อาริ K D A เหนื่อยกว่าการเจออากาลิ headliner กูต้องหาใครสัก ไอ้สัตว์ โคตรเหนื่อยโคตรจะสะบัดสะบอมหาใครสาแบบโคตรสิ้นหวัง ที่แบบทุกอย่างมันคือแบบโคตรแห่งความสิ้นหวังอะมันแบบ มันโอ้โหมันมันตะเกียกตะกายอะ เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนคุณเห็น K D A สิบ อยู่ตรงหน้าใช่ปะเป็นเหมือนแบบเหมือนบันไดบันไดสิบขั้นใช่ปะ K D A เราเราจะเดินทีละขั้นทีละขั้นใช่ปะ คนอื่นเล่นก็คือเดินทีละก้าวเดินทีละหนึ่งก้าวปึ๊ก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 ไปถึงขั้นที่สิบ เมื่อกี้กูเล่นอะ เหมือนกูอยู่ขั้นที่ห้าแล้วกูต้องกระโดดขึ้นไปขั้นที่สิบ กูยืนอยู่ขั้นที่ห้ายืนบันไดอยู่ขั้นที่ห้าแล้วแบบ ไม่ไม่ไม่มีอะไรมาลองเท้าหกเจ็ดแปดเก้าแบบไม่มีแหละไม่มีแหละกูต้องแบบ เฮ้ยเอาไงดีวะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะคิดกระโดดข้ามแม่งเลยแล้วกัน กูกระโดดไปเองเลยแล้วกัน ยากชิบหาย โอ้ย ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์กันด้วยนะครับหรืออยากสนุกต่อก็เพียงจิ้มคลิปถัดไปได้เลย